คือว่าใจเรามันคนละอย่างกันครับใจเราเรารักมวยไทยอ่ะ
อืม
ใจเรามันรักอ่ะเรารักอาชีพเนี้ย เราได้เงิน มีตังไปกินข้าวไปโรงเรียนก็เพราะอาชีพนี้
อืม
มีทุกวันนี้ได้เพราะลูกพี่เลย ดูแลตัวเองดีๆครับผมก็ส่งผลกับเราด้วยนะ
อืม การกินการนอนต้องเป็นเวลา
สำคัญนะครับบ่าวผมพาบ่าวไปกินแต่ละครั้งผมเหนื่อยผมอัดอัดอัดอยู่นะ มื้อหนึ่งไม่ต่ำกว่าพันนะผมกินอ่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชคดี Channel นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จัก กับนักมวยคนนี้เป็น ถือว่าเป็นดาวดัง มาแรงสุดในช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะครับ
สวัสดีครับ
ตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้โห
ครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
หาตัวยากเหลือเกินช่วงนี้
ผมเลยพี่
พี่
<laughs>
นี่ก็มันมีแบบคนเขาแบบอยากทำความรู้จักกับตะวันฉายอยากให้สัมภาษณ์แบบตะวันฉายอันนี้คือว่าแบบนี้แบบ
อ่า อ่า
real time เลยนะแบบไม่มีสคริปต์เลยนะ
อ่า อืม
เอาเข้าเรื่องเราเลยดีกว่า
เดี๋ยวจะเล่าความเป็นมาทั้งหมด
ใช่
ให้ช่องพี่โดยเฉพาะ
โอ้ยขอบคุณมากครับผม
ตั้งแต่เริ่มยันจบ
เอาคุยขอบคุณมากครับ
ยันแบบปึงปังยันดึงหนังเลย
มันก็มีบ้างนิดหน่อย <laughs> ตอนฉายนี้เริ่มชกมวยครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ครับผม
เริ่มดึงหนังตอน18ชกมวยเหรออ๋อ
ชกมวย
ชกมวย ผมเริ่มชกมวยตั้งแต่7 ขวบครับ
7 ขวบ
ใช่คือ
อุ้ยก็ถือว่าแบบเยอะแล้วนะ
นานๆสมัยนั้นก็ประมาณ7
อายุเยอะ
ขวบตัวเล็กน้ำหนัก19 กิโล คือไอ้เรื่องที่ชอบมวยได้ไงคือว่าเมื่อก่อนพ่อผมทำงานสปีดโบ๊ท
สปีดโบ๊ท
ทำงานเกี่ยวกับ
อ๋ออยู่กับพวกเรือพวกอะไร
ใช่ทำงานพาแขกพาทัวร์ไปข้ามไปเกาะล้าน
อ๋อครับ
แล้วก็พ่อผมอะ จะขับมอไซค์บางทีก็รถใหญ่อะผ่านเวทีมวยทุกวันเวทีมวยนั้นคือเวทีมวยเทพประสิทธิ์
เทพสิทธิ์อ๋อพัทยา
พัทยาใครจะเป็นยอดมวยต้องผ่านเวทีนี้
ทุกวันนี้ น่าใช่ครับใช่พี่ก็ผ่านอยู่
ผ่านอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใครต่อยเยอะพี่
<laughs> ขี่รถผ่าน
อ๋อ
หยอกหยอกเคยโชว์อยู่
ครับก็ผ่านทุกวันแล้วพ่อก็ดูมวยช่อง7อะไรเงี้ยเราก็ดูเราก็ชอบอะไรเงี้ยก็เลยช่วงนั้นเศรษฐกิจที่บ้านก็เริ่มแย่แล้ว
อืม
พ่อก็เริ่มตอนนั้นเกิดเริ่ม7 ขวบเนี่ยแย่แล้วขายแล้วขายหลายอย่างแล้ว
ขายทุกอย่างนะ
ขายบ้านแล้วเริ่มขายบ้านแล้วบ้านนี้ยังมีอยู่ตอนนั้นตอนเริ่มซ้อมมวยยังมีอยู่มีบ้านอยู่ มีรถมอเตอร์ไซค์แต่ขายรถใหญ่แล้วขายเจ็ตสกีแล้วขายเรือแล้วขายเรือหมดแล้ว
เริ่มขายทุกอย่างนะ
เหลือตอนซ้อมมวยเหลือเรืออยู่ลำเดียว เริ่มซ้อมมวยเรือลำเดียวแล้วก็มีบ้าน แล้วก็มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็ขายหมดแล้ว พอเริ่มประมาณสัก7 ขวบเริ่มจะ8 ขวบเงี้ย
ครับ
เริ่มขายบ้านแล้ว
บ้านก็เริ่มขายละ
ขายไปแล้วบ้านแล้วขายแล้วขายเรือตอนสุดท้ายก็ขายแล้ว แล้วก็บอกพ่อ ผมชอบมวยพ่อก็พาไปฝากที่ค่ายเพชรรุ่งเรือง แล้วก็ไปซ้อมมวยก็วันแรกเขาก็จับเล่นเชิงกันเลย เล่นเชิงกับใครไม่รู้รู้เจ้าของค่ายเลย
คือว่าเราไม่เป็นด้วย
ไม่เป็นเลยเล่นเลย
ตรงนั้น
เดี๋ยวก็ต่อยกันมันเลยโอ้โหแม่งสนุกว่ะ ต่อยกันแบบโอ้โหต่อยกับใครนั่นก็มาใหม่เราก็มาใหม่บวกกันเต็มที่เลยต่างคนต่างไม่กลัวอ่ะไม่ใช่โดนเตะแล้วร้องไห้เราไม่มีอ่ะโหรอกันมันเลยสนุกเลยชอบ
ใหม่ทั้งคู่เอางี้ดีกว่า ก็คือความเป็นมาของมวยอย่างนี้เลย
ชอบก็ชอบมาพ่อก็ชอบด้วยอยู่ดีเราแม่งมาชอบมวยพ่อเราก็เป็นนักมวยเก่าไง
อืมครับ
อยู่ดีก็เอ้ยพ่อชอบมวยพ่อก็ตกใจแม่งชอบมวย เลยแบบพ่อเลยไปฝากซ้อมอะไรเงี้ย แล้วก็ไฟแรก
อ๋อ
ไปต่อยที่ บาร์เป็นบาร์ที่แบบไม่มีค่าตัวนะ
ไฟแรกอะ
ไม่มีค่าตัวเลย
คือว่าแบบคล้ายๆแบบมวยโชว์อะไรอย่างนี้ป่ะ
มวยโชว์คล้ายมวยโชว์พวกคนมวยโชว์ที่นักมวยเก่าเขาจะไปเลิกไปต่อยมวยบาร์กันนะโชว์กันอย่างเงี้ยเราก็ไปต่อยโชว์ฝรั่งเงี้ยต่อยใครไม่รู้จำไม่ได้หลานหยกไทยแหละหลานหยกไทยเนี่ย
อืม ครับ ผลเป็นไงบ้าง
เตะนอกยกแรก
โอ้ยอันนี้ที่มาเลยเนี่ย
เขาตัวเล็กไงแต่เขาเป็นมวย
<laughs> อ๋อแต่เราไม่เคยชก
เราไม่เป็นมวย เขาตัวเล็กกับเราเราก็หวดซ้าย 2-3 ทีเนี่ย นอกเลยงงเดินติปได้800โอ้โหถ้ามันไม่มีฝรั่งก็ไม่ได้ตังค์สักบาท
800พูด ก็ถือว่าค่าตัวไฟแรกก็คือได้800
ได้800เยอะนะ
เยอะนะถือว่าเยอะนะช่วงนั้นอะ
700-800ประมาณ 800 700-800เยอะมากแต่ไฟสองได้ค่าตัว100 เดียว
ไฟสองนี่ไปชกที่ไหน
บางสะเลเปรียบมวยเราไม่เป็นมวยไปเปรียบมวยไปต่อยกับไอ้ที่มันขายข้าวโพดอยู่ร้านไอ้พวกลูกขายข้าวโพดอ่ะมันก็เป็นมวยนิดหน่อยอ่ะมันชื่ออะไรนะข้าวโพดคั่วอะไรมันก็ชื่อต่อยกับผมนะผมจำมันได้เลยมันยังทักเฟซเข้ามาผมเลย
บางสะเล อ่า ใช่ทุกวันนะ
จำเราได้ไหมหน้าแม่งคุ้นๆว่ะ เคยต่อยมันได้ค่าตัว100-200เนี่ยไฟสองอ่ะ เราชนะมา
แล้ว พอเริ่มชกมวยแล้วเราไปซ้อมที่ค่ายไหน
อยู่เพชรรุ่งเรืองก่อนอยู่เพชรรุ่งเรืองยาวเลยอยู่เพชรรุ่งเรืองเกือบ10
อ๋อ คือว่ามาเพชรรุ่งเรืองเลย
ปีอยู่นะอยู่นาน
แล้วชื่อแรก ที่ชกมวย
จตุคามเพชรรุ่งเรือง
อือหือ ชื่อแบบชื่อนี้คือ ก็แบบมีคนรู้จักกันเยอะนะชื่อนี้
ครับสมัยเด็กน้อยสมัยเด็กหนุ่มๆอยู่ครับ
อ่า ก็ช่วงนั้นเราก็ต่อยพวกอะไร
มังกรทองกิ่งซางพันพยัคฆ์บิวต่อยมาเยอะครับ
พวกกิ่งซางพวกมังกรทอง ใช่
ก็จำไม่ได้แล้ว ต่อยเยอะมากต่อยมาเยอะ
เยอะเยอะ
ตอนเด็กก็โอ้โหต่อย4 วัน 5 วันติดอ่ะขาบวมลูกกันหน้าก็ต่อยอยู่งั้นอ่ะผมต่อยบางสะเล3 วันติดอ่ะ
สามมันติดก็ชก
ชกค่าตัว200-300เอ้า
อ๋อ
สร้างกระดูกแม่กระดูกไม่ได้สร้างอ่ะเจ็บชิบหาย
แล้วก็ชกมวยมาครอบครัวนี่ฐานะดีขึ้นอย่างที่เราชกมวยมา
ถามว่าดีขึ้นไหมก็ พูดว่าดีขึ้นแต่จะไม่ถึงกับ
อืม ดี
รวยอะไรขนาดนั้น
ไม่ถึงกับดีมาก
แค่แบบ มันดีกว่าเดิมเยอะ
อืม
ครับ
แต่นักมวยบางคนน่ะเริ่มชกมวยใหม่บางคนแบบเจ็บนิดเจ็บหน่อยก็ถอนแล้วทำไมเราแบบสู้ต่อ
คือว่าใจเรามันคนละอย่างกันครับใจเรารักมวยไทยอ่ะ
อืม
ใจเรามันรักอ่ะเรารักอาชีพเนี้ย เราได้เงิน มีตังไปกินข้าวไปโรงเรียนก็เพราะอาชีพนี้
อืม
พูดง่ายๆใจเรามันรักอะพี่
มันรักไปแล้วนะ
เรา ครอบครัวเราไม่เคยไม่ยอมคนอยู่แล้วเป็นไงครับก็เวลาเจอก็ไม่เคยยอมใครอยู่แล้ว
อืม
ชอบด้วยครับ
แล้วทำยังไงเราถึงได้มาอยู่ PK ครับ
คือว่าเรื่องที่มาอยู่ PK เนี่ยคือว่าที่ค่ายเก่าก็ ค่อนข้างมีปัญหากันนิดหน่อยไม่ลงรอยกันบ้างอะไรบ้างมันอดีตไปแล้ว
อ๋อแบบ อ่า
แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับมันไม่อดีตไปแล้วแล้วก็คุยกับพี่นนท์พยัญฉาย
เอาพยานฉาย
คุยกับพี่นนท์เราเป็น FC เขาไงตอนเด็กเขาต่อยมวยเก่งเลยเราติดพี่ผมอยากไปอยู่กับพี่อะไรเงี้ย
โอ้เก่งเก่งเก่ง อืม
แล้วก็มาหาเขาที่ช่อง7แล้วมาเจอลูกพี่พอดี
มาเจอเสียแขกเราเนี่ย
ลูกพี่ก็เคยบอกไว้แล้วตอนนั้นช่วงนั้นอยู่พี่น้องเรืองต่อยมวย ย้อนไปกันย้อนความไปตอนต่อยลุมพินี
อ่า ครับ
น้ำหนักประมาณ100 ปอนด์ แล้วแกให้ทองมาบาทหนึ่งนะ
อาชีพอาชีพ
ถ้ามีรายการก็มาขึ้นมาซ้อมมาแกนะอะไรเงี้ยเราก็
อืม
ค่ายนี้เขา ถ้าเราไปอยู่ค่ายนี้เราพอมีน้ำเลี้ยงดีพอจะไปถึงฝันได้
โอ้ก็
ก็เลยมีแนวรู้จักพี่นนท์แล้วก็เจอกันที่ช่อง7
ถึงว่า ก็ <coughs> หมายถึงว่าพระจันทร์ฉาย
ใช่
พาเรามาอยู่ที่นี่
ใช่ครับก็เขาเป็นคนแนะนำอะไรมาเงี้ยครับก็เข้าไปหาลูกพี่ผมก็ตรงเข้าไปหาลูกพี่เลยผมอยากอยู่กับแก
มาอยู่ค่ายพีเคนี้ตอนอายุเท่าไหร่ครับจำได้ไหม
16 16
16 ปีอุ้ยเด็กอยู่เลยนะ
16เด็กนะตัวติ้ง
ตอนนั้นพี่ก็เห็นตัวเองก็
นั่นแหละเปียกๆนั่นแหละพี่
<laughs> จาก16ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
22นะปีนี้23แล้วครับ
23กี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้6 7 ปีแล้ว
6-7 ปี
4 5 6อู้7แล้วเข้า7 ปีแล้ว
7 ปีแล้ว
เร็วนะ
มาอยู่
สมัยก่อนพี่ยังไม่นี่มากเลย
ก็มีบ้าง
<laughs>
แล้วมาอยู่ค่ายพีเคนี้ คือเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับ
จากหน้ามือเป็นหลังมือคือแบบ
พูดข้าง พูดเปลี่ยนแบบ พูดง่ายๆผม มีทุกวันนี้ได้เพราะลูกพี่เลยลูกพี่เขา
โอ้ยเสียแขกเราสุดยอดแล้ว
ใช่เพื่อเปลี่ยนจากมาตัวเปล่า มาตัวเปล่ามาอยู่ค่ายตัวเปล่า
เป็นตัวเปล่า
มาอยู่ค่ายตัวเปล่า จนทุกวันนี้ก็พอมีอะไรบ้างเป็นของตัวเองนิดหน่อย
อืม
ก็สู้มาล้มช้าบ้างแพ้บ้างล้มลุกคลุกคลานโดนด่าบ้างกว่าจะมาถึงวันนี้ร้องไห้มาไม่รู้เท่าไหร่นะบนเวทีอยู่พี่ก็รู้อยู่ว่าโดน
ลง โอ้มันก็ ใช่เพราะว่าลูกเสียแขกแกคล้ายๆลูกพี่แกบอกว่า คล้ายๆแกแบบตั้งความหวังไว้กับเราไง
คนบ้าไหนปั้ม2 ชั่วโมง
โอ้ปั้มอย่างเดียวด้วยช่วงนั้น
ปั้มอย่างเดียวไม่ต้องเตะเป้าโอ้โห
เราชื่อ
ร้องร้องปั้มมาอีกอ่ะ
ร้องร้องยิ่งร้องยิ่งปั้มยิ่งปั้มก็ยิ่งร้องช่วงนั้นซ้อมหนักมาก
ใครปั้มให้ผมอะเหวี่ยงผมไปทางไหนผมไปทางนั้นอะ
ช่วงนั้นตะวันฉายคือ
ไม่ไหวแล้วอะลุม 3-4 คนอะ
โอ้โหหนักมากตอนนั้นช่วงนั้นเราโดนเข่าโดนอะไรเราไม่ค่อยอันนี้เข่าด้วยไง
ไม่เอาเลยแหละโอ้เป็นคนไม่เอาไหนเลยพูดง่ายๆ
แล้วชื่อตะวันฉายนี่ใครเป็นคนตั้งให้นะ
พี่นนท์ครับอาจารย์ฉายครับตั้งให้
อาจารย์ฉายเราเนี่ย
ครับผมก็เมื่อก่อนมานอนอยู่กับแกไง
ชื่อตะวันฉาย สงสัยอ๋อตะวันฉายนี่เป็นชื่อพี่ชายของ
พี่ชายแก พี่ลูกพี่น้องเขาครับ
ใช่ครับ ตะวันฉายศักดิ์นิรันชัย
เลยมาตั้งนอนด้วยกันคู่กันอะไรเงี้ยครับ
ก็ตอนนี้ตอนเรามาอยู่ค่ายพีเคเราเป็นแชมป์อะไรบ้างนะ
มาอยู่ค่ายพีเคก็มีแค่2เส้น
ครับ
มี126ปอนด์126ปอนด์ก็ชนะกับป้องกันแล้วก็มีนายขนมต้มสมาคมนายขนมต้ม
นายขนมต้ม
นั้นพอ
ก็โอเคอยู่นะ
แล้วก็รางวัลอะไรนะก็5-6สถาบันแหละก็แค่นั้นแหละนี่ โม้หน่อยโม้หน่อยเข็มขัดน้อย
แต่ชีวิตเราก็จะมาขนาดนี้ก็ลำบากมั้งนะ
โอ้โหเมื่อก่อน ไม่มีบ้านจะอยู่
เฮ้ยจริงอ่ะ
มีบ้านอยู่จริงๆก็อาศัยสร้างบ้านอยู่ตาม ที่แบบว่าเขาให้อยู่อ่ะเราก็สร้างบ้านเองบ้านไม่มีฉาบปูนนะอยู่แบบ พูดง่ายๆคนจนอ่ะ
ก็ ชีวิตเรานะก็มีแบบกินบ้างอะไรบ้าง
ดีที่มีคนเอ็นดูเยอะ ครับดูมีคนเอ็นดูเยอะอะไรเงี้ยมีคนช่วยดูแลช่วยสอนอะไรเงี้ย ก็มีป้าผมชื่ออนาศักดิ์เปียปื้มเขาเป็น ครูมวยคนแรกของผม
ครูมือคนแรกเลยป่ะ
ครับแล้วก็เป็นพ่อคนที่สองที่เขาพี่เคยเจอนั่นแหละเขาคือคนที่
อ๋ออันที่เคยเจอยัง
อยู่เบื้องหลังความสำเร็จชีวิตของผมทุกอย่างครับ ผมมาทุกวันนี้ได้เพราะเขาด้วย
ครับผม อืม
แต่เขาจะไม่ออกสื่ออะไรไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเขาเป็นคนไง
ใช่ใช่
ไม่ออกสื่ออะไรเลย
เพราะว่าแกก็แบบคอย support เราเนาะใช่ไหม
ทุกอย่างทุกอย่างครับทุกวันนี้ก็ยังทุกอย่างครับและไม่เคยเอาอะไรเลยจากผมหรอกว่า ก็ฝากลูกพี่มาอยู่นี่ครับ
ก็แกจะคอยดูเบื้องหลังเราตลอด
ใช่ครับ
แล้ว ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
ช่วงนี้เราเรื่อยๆพี่ก็ว่าโอเค
ถือว่า จาก อดีต มาถึงตอนนี้เราก็โอเคอยู่
เราก็อย่าไปเปรียบเทียบกับใคร
อ่าใช่
เราเอาเราไปเปรียบเทียบกับอดีตกับปัจจุบันว่าเรา มันมาไกลขนาดไหนแล้วพอพูดถึงโอ้โห
มีคนถามเราเยอะนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ชกมวยเนี่ยเราเป็นดาราได้สบายนะ
ผมไม่เอาพี่เป็นไงพี่ถ้าไปชกมวยผมว่าผมน่าจะควบม้าอยู่แถวบ้านผมแล้วผมรู้ตรงแล้ว
วัน เออ อ๋อแบบเล่นกีฬาม้า
นั่นแหละนั่นเล่นสเก็ตด้วยแหละ ผมว่าผมคงจะเละเทะไปแล้วถ้าผมไม่ติดเพื่อนไง
อืม อ๋อติดเพื่อนติดเพื่อน
คิดว่าแต่มีมวยมีอะไรเงี้ยทำให้เราออกกำลังกายทำให้เราแบบ เวลา 4-5 โมงนะเลิกต้องเรียนเลิก เพื่อนก็ไปจับกลุ่มกันไปแทงกันนุกมั่งแต่เราอะซ้อมมวยพอมารับไปซ้อมมวยแล้วเราจะไม่
อืม คือว่าเราไม่ได้ไปทางนู้นละ
เพื่อนเราจะเกเรนิดนึง
คือว่าเรามีมวยไทยเราก็
ใช่เพื่อนเราจะเกเรมีผมคนเดียวที่ไม่เกเร
ทั้งหมดนะ
ไม่คนครับผม
แต่ถ้าเราไม่มีกีฬามวยไทยเราก็
คงจะเละเทะเหมือนกันละใช่ครับ
เรียบร้อย แล้วช่วงนี้เรามี เงินเก็บเงินอะไรไหม
ก็พอมีอยู่บ้างนิดหน่อยก็ซื้ออะไรไว้ที่เป็นของตัวเองเวลาต่อยไฟนึงให้กำลังใจตัวเองครับผมว่า
อืม
นิดหน่อยครับ
คือว่าของขวัญให้ตัวเองดีกว่า
ใช่มันก็ได้มีแบบเลิกมวยไปจะได้มีอะไรหน่อยไม่ใช่เลิกแล้วไม่มีอะไรเลย
อืม
อายเขานะ ต่อยมวยมามีชื่อเสียงเลิกไปไม่มีอะไรเลยอายเขานะพี่
แล้วเข้ามาถามเรื่องมวยกันบ้างอะมีไฟท์ไหนไหมที่แบบว่าเอ้ยคู่ชกคนนี้แม่งต่อยโคตรยากเลย
ก็
แบบเจ็บตัวที่สุดอะไรมีไฟท์ไหนไหมที่แบบ
ถ้าเป็นไฟที่แบบว่าจุกจิกงุ้งงิ้งงองแงงนะก็โดนตีโต้รัดเอว
อ่า เออ
หลังย่อไป2
โอ้
วัน แม่งกลับไปดูคลิปนั้นแล้วมัน2คลิปแล้วก็ไปดูอีกเลย อายชิบหายเหี้ยไม่พูดแล้วขึ้นว่ะแม่งเอ้ย
ใจเย็น มันมีนักมวยใหม่ที่แบบว่าต่อยแล้วแม่งแบบเจ็บตัวไหมที่เราเจ็บที่สุดอะ
ไฟกุหลาบดำนะไฟแรก
กุหลาบดำอาวุธ
ช่วงนั้นเขาฮอตไงเขาต
ฮอตมากฮอต่มากฉะนั้น
อยน็อกมา10 กว่าคนแล้วเราเป็นคนดูถูกเยอะว่าผมเกิดเพราะไฟนั้นด้วยซ้ายดารามาจากชื่อไฟนั้นด้วย
ใช่
ผมโดนเขาต่อยท้องโดนเขาเตะขาแม่ผมโคตรเจ็บเลย ผมโคตรเจ็บเลยผมกัดฟันนะ
แต่ โอ้โหแต่สามยกเราก็แย่เหมือนกันนะ
ผมกัดฟันสู้อ่ะ
สามยกเราแย่เลยนะ
ผมคนดูถูกผมเยอะผมแพ้ไฟนี้ไม่ได้อะผมแพ้มานี่ผมจบอ่ะ
ใช่ใช่ ว่าเขาเป็นยอดมวยคนล่าสุดด้วยช่วงนั้นอ่ะ
ใช่ ผมโดนดูถูกเยอะหลายอย่างอ่ะ
ว่าเขามีชนะอะไรชนะเมืองไทย ชนะ อะไรอ่ะ หลายคนนะเยอะเยอะเยอะ
โอ้เยอะยอดมวยครับ คอมเมนต์ 100% อ่ะเขาเชียร์ผมอยู่ประมาณ 2% นะพี่ นอกนั้นบอกโดนนอกหมดเลย
ว่าเราเพิ่งขึ้นมาด้วยไงแล้วกุหลาบดำเขาแบบ
ใช่ใช่
ฟอร์มเขาดีมากฉะนั้นแบบดีสุดเลยอะชนะน็อก
ดีมากดีมาก ต่อยเมืองไทยร่วงอ่ะ ต่อยเมืองไทยหลับอ่ะ
ขนาดเมืองไทยว่า
ทนนะ
ทนนะ
หลับ
หลับ อันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นของแบบว่าชื่อเสียงเรา
กำเนิดสายดารา
กำเนิดเราดีกว่าสาดารา
ครับ ก็ขอบคุณกุหลาบดำด้วยครับ
แล้วก็เราก็มาต่อยกับ เฟอร์รารี่
เฟอร์รี่ก่อน
เฟอร์รารี่ก่อนกุหลาบได้ไหม
จะมีก่อนจะมาถึงกุหลาบดำมีเฟอร์รี่ที่เด่นๆเลยนะมีหยกพลันชัย
หยกเราชนะ
แล้วก็มงคลชัย
มงคลชัยคนเริ่มรู้จักแล้วมงคลชัย
มงคลชัยก่อน มงคลชัยเริ่มแล้วมงคลชัยเสร็จมาหยก
หยก
หยกเสร็จมาเฟอร์รี่เฟอร์รี่เสร็จมา1ล้านเล็ก
เฟอร์รี่ 1 ล้านเล็ก
แล้วก็มากุหลาบดำ
กุหลาบดำรู้สึกว่ากี่ไฟนะ3ไฟ
สามเลยติดต่อเนื่องกันเลย
เราเก็บหมด
คาใจคาใจ
ขาใจ
เขาคาใจ
ทุกวันเนี้ย
อืม
ทุกวันนี้ก็
อย่าพูดถึงเขา ไม่แล้วครับก็เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนพี่รักครับ
ก็เพื่อนกันคำว่ากีฬามวยกีฬามันต้องมาโคจรมาเจอกันเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าแสงมณีอยู่ค่ายเราแล้วนะ
ใช่ครับมันอยู่แล้วครับ
เราเรื่องแสงมณีฟังหน่อยว่าตอนต่อยกับแสงมณีเป็นไงบ้าง
ก็ตอนต่อยกับแสงมณี ก็มีกระแสมีอะไรกันนะก็ มีกระแสทางโซเชียลค่อนข้างจะ
ใช่ใช่
ขิงกันอะไรนิดหน่อยไงแต่เวลาต่อยเราจริงจังนะ
ใช่
คือเวลาต่อยแบบไม่เคยรู้สึกแบบ กับแสงมณีนะแต่ตอนนี้เราก็ไม่ได้มีอะไรกันแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้ว
คือว่าตอนนี้มาอยู่ค่ายด้วยกันแล้วเป็นเพื่อนกันแล้ว
สมัยก่อนเนี่ยคือต่อยกันอะไม่คุยกันเลยนะ อยู่ข้างล่างไม่คุยกันเลยอยู่ในเวทีต่อยกันก่อนค่อยว่ากัน
ว่าเดินผ่านกันมันก็แบบ
ไม่คุย
กูไม่รู้จักมึงอะไรประมาณเนี้ย
ใช่แบบว่าเราต่อยกันแต่ว่ามันเป็นกระแสเฉยแต่เราไม่ได้อะไร
ไม่ได้ดึงแต่มันตึงเองอะไรประมาณนี้
ไม่ตึงเองไม่ได้ดึงมันตึงออโต้อะไรเงี้ย
อ๋อ แต่คือว่ามาอยู่ค่ายเดียวกันก็เพื่อนกันละพี่น้อง
ครับเพื่อนกันครับก็เรามันหน้าที่มันจบไปแล้วครับครับ
ก็เพื่อนกันละรักกันเหมือนเดิม ใช่ครับแล้ว
เออ
เนี่ยมันมีแบบมวยรุ่นแบบขึ้นมาเงี้ย
อืม
มีอะไรแบบอยากจะบอกพวกฝากน้องๆฝากอะไรไหมที่แบบรุ่นหลังอ่ะเขาอยากเป็นแบบของเราไอดอลคนเยอะนะ
อ่า
คนอยากเป็นเหมือนเราเยอะนะโอ้โหสาดาราพี่ตะวันฉาย
ครับ
FC เราเพียบ
ผมก็อยากบอกว่าหนึ่งเลยอ่ะ ผมอยากให้รักอาชีพที่ตัวเองทำอยู่ตอนนี้
ครับ
รักอาชีพที่เราหาเลี้ยงตัวเอง สองมีวินัยในการซ้อม สามสำคัญมากอย่าหยุดพัฒนาตัวเองครับอย่าหลงตัวเองว่าเก่งแล้วผมเคยหลงตัวเองว่าเก่งแล้วไงคิดว่าตัวเองเคยจะมีจังหวะหนึ่งที่คนขึ้นสูงจะเป็นอย่างเงี้ย
คือว่ากูไม่ซ้อมก็ได้อะไรก็ได้คือว่ากูแม่ง
หลง แล้ว หลงตัวเองไปต่อยจีนไงเรียบร้อย
ไม่มีแรงบ้างอะไรบ้าง
หลับกลางอากาศ
มันจะมีช่วงแบบขาขึ้นคือว่าแบบ คิดว่าโอ๊ยกูไม่ซ้อมก็ได้กูซ้อมน้อยก็ไม่เป็นไร
ใช่ใช่ มันมีทุกคนมันมีทุกคนครับผมเข้าใจเขาเตือนไว้อยู่ระวังนะจะมีจุดนี้ผมก็ไม่เชื่อผมไม่เคยหลงตัวเองไงผมไม่เคยคิดว่ากูเวลากูซ้อมกูตั้งใจซ้อมเลย
มีทุกคนมีทุกคน
ไปต่อยจีนแล้วคิดว่าหมูไงคิดว่าคนจีนไม่เท่าไหร่มันตัวใหญ่
โอ้ ใหญ่เลยแม่งหนักด้วยพวกเนี้ย
เอาไม่อยู่ดิ ครับเอาไม่อยู่ดิไปต่อย 3-4 ไฟต์นี่ไม่เคยซ้อมเลยนะซ้อมน้อย ซ้อมประมาณ2 อาทิตย์แล้วก็ไปต่อยจีนเข้ารอบ4 คนสุดท้ายอะ
โอ้ย
แต่ครั้งวันสุดท้ายซ้อมหนักนะซ้อมเต็มที่เลยแต่ก็สู้ไม่ได้
มันใหญ่มันใหญ่
ใหญ่
ยอดมวยในดวงใจเราคือไง
บัวขาวครับ
บัวขาวบัวขาวบัญชาเมฆ
ครับพี่บัวขาว ครับ
คือยังไงอะ
ไอดอล ไอดอล
แกมีความทั้งแบบความขยัน
ครับ
อดทน แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อตัวเองหมดอะ
ใช่
แบบว่าดันด้นจากแบบ ไม่ค่อยมีคนรู้จักขึ้นมาปีนขึ้นมาจนแบบ
ใช่ ผมชอบแกเป็นแบบมวยที่
มีเสน่ห์อะ
มีเสน่ห์ด้วยออกอาวุธหนักอะไรครับไม่ใช่ก็ชอบครับสไตล์
พี่ชัยแกสไตล์แบบคลาสสิก
ฝีมือคลาสสิกครับ ครับอันนี้ก็เป็นพี่ใหญ่ค่ายเราอยู่แล้วครับ
เราเคยแบบ วางเป้าหมายไว้ว่าถ้าเราเลิกชกมวยไปเราจะไปเป็นอะไร
ผมคิดอยู่นะถ้าผมเลิกชกมวยเป็นอะไรตอนนี้ก็เรียนกฎหมายอยู่
อืม
เรียนกฎหมายว่าเป็นตำรวจ
ทนายเหรอ่ะพูดทนายเกี่ยวกับทนายอย่างนี้ป่ะ
ครับเรียนตำรวจแล้วเรียนสายกฎหมายอะไรเงี้ยก็ไปเรียนไม่รู้เรื่องเลยเบอร์หมดเลยหมดเลยไปเรียน
อ๋อตำรวจ
เรื่องกฎหมายจราจรคืออะไรผมไม่รู้ไง
อืม
ไฟแดงไฟเขียวผมรู้ไฟเขียวก็ไปไฟแดงก็หยุดมันยากอะไรมา
อืมแค่เนี้ย
ถ้าไฟเหลืองก็ให้รีบๆไป
เฮ้ยไฟเหลืองชะลอ
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่รีบไม่ได้รีบๆไปอ่ะเหยียบเลย
ไม่เรียกชะลอชะลอ
อ๋อ
หลังชกมวยเราก็ พักกี่วันครับ
อย่างต่ำนะลูกพี่ก็ให้พักแค่ 7 วันไงแต่เราก็แถนิดนึงสัก3-4
อ่า 7 วันนะ
วัน
ก็เป็นสมมติ10 วันนะตีไป
10 วันสัก10 วันแล้วกันลูกพี่ถ้าเป็นต่อยช่วงต่อยที่ไทย7 วันมาแล้ว
อืม
มีรายการต่อไงต่อเนื่อง
มีรายการต่อเนื่อง
ช่วงนี้ต่อยต่างประเทศก็สัก10 วัน7 วันพอ
ล่าสุดนี้เราก็ชกวันมาก็ชนะน็อก
ครับผม
เสมาเพชร
ครับ
ก็มีคนแบบวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแบบเสมาเพชรนี่
อ่า
ว่าเราเพื่อนกันไหมหรือว่ายังไงว่า
ก็เป็นเพื่อนรุ่นพี่ผมเป็นเพื่อนรุ่นพี่เป็นรุ่นพี่แหละครับไม่ได้เพื่อนเรียกไปค่อยเกียรติเขาเป็นพี่ครับเขาอายุมากกว่าผม
อ๋อแบบ อืม ว่ารู้จักกัน อ๋อ ครับ
ให้เกียรติเขาครับ
ก็รู้จักกันเห็นเขาว่ามันมีแบบโซเชียลว่าชกเสร็จแล้วก็ไปพักอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
รู้จักกันรู้จักกัน ใช่ครับก็อยู่พัทยามันบ้านเราอยู่พัทยาเขาให้มวยเขาอยู่พัทยาก็ไปเจอกันกินข้าวด้วยกันอะไรด้วยกันมันก็ผูกพันนะ
อืม อืม
ครับผม
แต่ก็ว่าแบบ กีฬามวยไทยมันต้องโคจรมาเจอกันอยู่แล้ว
ใช่มันหน้าที่ครับพี่
หน้าที่มันสำคัญที่สุดอะ
ใช่ใช่ครับ เราต้องหาตังค์เลี้ยงครอบครัวเขาก็หาตังค์เลี้ยงครอบครัวก็ต่อยไปหน้าที่
ใช่ครับ คนเรามีภาระทุกคนอ่ะ
ใช่ครับ
แบบพี่นี่แม่งก็มีภาระเยอะ อืม
ต่อยเสร็จไม่ได้นะทักติ๊ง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 มี200ไหมไอ้สัตว์เดี๋ยวพรุ่งนี้คืนไอ้มึงไม่รอพรุ่งนี้วะไอ้สัตว์เด้ย
200นี่ไอออดี้เปล่า
มาแล้วยืม100มันก็เอา
ฮะ
100ก็เอา ได้เรืออยู่ครึ่งนึง
ทักมาพี่ ผมยืมตังค์100เลย พิมพ์ไปเฮ้ยออดี้ ตังค์พี่ไม่ถึง100ป่ะ50 บาทก็ได้50ยังจะเอากูอีกเนี่ยให้กูไว้ติดบัญชีบ้าง
ผมรู้เลยไอ้ออดี้ทักมาคำเดียวรู้เลยเพื่อน
<laughs> เพื่อนนี่คือ
เพื่อน รู้เลยเพื่อนถ้าตอบกลับไปได้มี200
เราก็
ลบมันไปไม่ต้องตอบมัน
ไม่อ่านด้วย
อ่านไม่ตอบยิงอ่านไม่ตอบไม่ตอบ
อ๋อยิง
เคยให้มันไปแล้วหลายครั้งมันขอบ่อยไง
คือว่าให้แล้วมันเกิดตัว
ให้เคยตัวไปแล้ว
แต่มันเก่งนะ
เก่งๆครับ
มันเก่งนะ
ปลาไหลใส่สเก็ต ใส่สเก็ตจริงๆแหละ
ช่วงนี้เราอายุเท่าไหร่นะ
ปีนี้ผม23ครับ
อุ้ยก็ชกมวยได้อีกนานนะเนี่ย
นานครับนานก็พยายาม
เรามีแบบวิธีการรักษา ตัวเองยังไงบ้างครับแบบว่าการดูแลตัวเองอะชกมวยนะเพราะว่ากล้ามเนื้อเราดูดีนะ
เรากินอย่างแรกเลยคือกินดี นอนหลับพักผ่อนดีฝึกซ้อมกล้ามเนื้อทำอะไรที่มันทุกอย่างเราต้องดูแลตัวเองให้ดี
อืม ครับ
เพราะว่าต่อยระดับโลกค่าตัวเยอะต้องต่อยให้สมค่าตัวเขาดูแลตัวเองดีๆครับผมก็ส่งผลกับเราด้วยนะ
การกินการนอนต้องเป็นเวลา
สำคัญนะครับบ่าวผมพาบ่าวไปกินแต่ละครั้งผมเหนื่อยผมอัดอัดอัดอยู่แล้ว มื้อหนึ่งไม่ต่ำกว่าพันนะผมกินอ่ะ
เราค่าตัวเป็นแสนนี่เราแบบ ดูแลตัวเองแบบว่าคือเวลาซ้อมก็ซ้อม
ซ้อม
เวลากินก็กิน
กิน
เวลาเที่ยวก็เที่ยว
ของบำรุงวิตามินเต็มที่ สั่งมาเต็มที่เพื่อจะไฟเนี้ยมีไฟละ
ก็คือเราไม่เคยคิดว่าเอ้ยกูเก่งเรากูยังไงก็ได้
ไม่ได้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 ห้ามห้ามห้ามสำคัญมากกล้ามเนื้อ
โอ้ย ไม่เคยแบบว่า กล้ามเนื้อฉุ
ไม่ได้ไม่ได้
ขนาดช่วงโควิดเลิกไปไม่เคยแบบมีอะไรนะ
ครับออกกำลังกายตลอดครับวิ่งแต่ได้ยังดีครับเพราะเราอ้วนแล้วมันอืด
ไม่เหมือนพี่นะชกมวยเสร็จ ตอนชกมวยนะน้ำหนักมันจะอยู่ประมาณแบบตอนซ้อมมวยอยู่ประมาณ60แต่พอชกเสร็จบางทีพี่คิดมากไงน้ำหนักจะเหลือประมาณ56 57อะไรประมาณนี้ เราก็มีช่วงนึงนี่
สมัยหนุ่มๆไง
อ๋อ
ตอนนั้นไม่ค่อยแพ้บ้างชนะบ้างไง
จะมาแบบคิดมากไง
คิดมากแพ้บ้างชนะบ้างจาก64ก็ลงมาเหลือ60อะไรเงี้ยแม่ง2 วันลงไวชิบหายคิดมาก
คิดมากคือว่าแก้เกม
ใช่ครับ
ยิ่งแพ้เนี่ยยิ่งคิดมากเลย
คิดมากเลยข้าวปลาไม่กินเลย
โอ้โหคิดมากคือเกี่ยวข้าวปลาด้วย
ไม่กินข้าวไม่เอาไม่เอาไม่กินเลยครับกินไม่ได้
แล้วมีเรามีแบบ อยากเป็นดาราไหมอ่ะถามจริงเลย
ผมอยากเป็นดาราไหมเหรอ
เนี่ยว่าหน้าตาเรามัน
ผม
หล่อนะ
อยากเป็นดาราไหมแต่ไม่ได้อยากเป็นนะแต่ว่าถ้าทางที่มันทางนี้มันดีก็ดีกว่าทางที่เรา ดีกว่าสมมติเราไม่ไหวแล้วเขาให้แนะนำไปทางเนี้ยมันเงินมันดีอะไรมันดีทางที่มันดีกว่าทางเราเราก็ต้องเลือก
ครับ
ทางนั้นหนึ่งครับ
ก็คือว่าเราก็ต้องแบบ
อะไรที่มันดีเราก็ต้องคว้าไปก่อน
อะไรที่แบบ อะไรที่แบบมาแล้วก็โอกาสใช่ไหมมีโอกาสแล้วก็เอาไว้ก่อน
แต่ผมกลัวแบบว่าเป็นดารามันจะทำตัวลำบากอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะ
เราโอ้โห
ฟรีสไตล์อะเรา
ว่าเรา มันกันเองอยู่แล้ว
ครับเราเป็นฟรีสไตล์ไม่ต้องมา
เราเป็นยังไงก็ได้ ถ้าเป็นดารามาเผื่อทำอะไรนู่นอะไรนิด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ขนาดเป็นนักมวยนี่ยังยิงไม่ได้เลยโพสอะไรนิดหน่อยแม่งไม่ได้เลยตีนไม่ตีนนะไม่ใช่นุ่นไม่นุ่มนะไอสัตว์เรียบร้อย่
นี
ดราม่าเลย
ตอนนี้เราก็มี ช่อง YouTube เหมือนกันนะใช่ไหมช่อง
มีครับ
YouTube เราช่องอะไรครับ
แหม่เบอร์ว่ะตะวันฉายพีเคครับ
ตอนฉายพีเค
ครับผม
โอ้ย
ช่องตะวันฉายพีครับช่องใหม่
ช่อง
ช่องเก่าบินไปแล้ว
อ้าว เป็นอะไรบินนะ
ลงไก่ตี ลงคลิปไก่ชนไม่รู้ว่าเขาเตือนเราลืมเช็คเมลอะ
ไปแล้วเรียบร้อย
แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็คลิปที่พี่หลอง คลิปที่เอาผู้หญิงมา
อ๋อไอ
เอานางแบบมา
สนุกกันนะ
แล้วก็โดนเตือน
เฮ้ยอันคลิปนั้นก็ไปเหมือนกันนะ
ไป
<laughs> อันนี้คือช่องใหม่
ช่องใหม่
ตะวันฉาย
PK
PK
ครับไม่ค่อยมีเวลาทำไงเพราะติดซ้อมเน้นซ้อมมากกว่าแต่นี่ก็จะทำไว้นิดหน่อย
ใช่ครับ ก็มี คลิปถ้าใครอยากเข้าไปดูก็ไปติดตามกันได้นะครับ
อืม
ช่องตะวันฉายเดี๋ยวขึ้นให้ดูข้างล่างนะครับ
อืม อืม
ก็มีความสนุกความฮาอะไรในนั้นเยอะแยะ
อืม
ติดตามชีวิตตะวันฉายก็มี สุดท้ายนี้ฝากน้องๆหน่อย
ครับ ก็อยากให้
เนาะ
ทุกคนที่
แบบ
น้องๆที่เป็นนักมวย
กำลังเริ่มชกมวยแบบ
แล้ว
เวทีบ้านนอก ที่ซ้อมอยู่ค่ายบ้านนอกอะไรเงี้ยครับ
ก็ตั้งใจฝึกฝนรักอาชีพตัวนี้มากๆครับ จำไว้ครับสักวันหนึ่ง มันจะเป็นของเรา ตั้งใจพอพยายามมันไม่ ทรยศเราหรอกครับ ตั้งใจครับ
อาชีพมวยก็คือเราทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ
ครับ
เพราะว่าอาชีพมวยไม่เคยแบบทำให้เราแบบ หลงนะ
ใช่ครับ
มีแต่
อย่าทรยศอาชีพตัวเองก็พอ
ใช่ครับผม
จริงครับ มันมีอันเป็นไปจริง
เราชกมวยมาเราเคยแตกไหม
เคยครับ เคยแตกอยู่แต่ว่า
เคยแตกด้วยอ่ะ
ครับแต่ก็เราก็ใช้ของบำรุงอะไรเงี้ยที่มัน
อันนี้เราได้ใช้ครีมใช้อะไรบ้าง
ผมใช้ครีมครับผมก็มีครีมที่แบบว่า คือเราเป็นผู้ชายเราไม่ค่อยทาอะไรแบบว่าเหมือนครีมผู้หญิงอะผมก็มาทา
เพราะว่า ผมเห็นแบบในคอมเมนต์อ่ะใต้คอมเมนต์ของคลิปตะวันฉายเขาจะถามว่าพี่กันครับพี่กันคะใช้ครีมอะไรพี่ตะวันฉายใช้ครีมอะไรอ่ะวันนี้บอกมาเลยว่าใช้ครีมอะไร
อืม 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 ผมใช้ครีมโยสุครับไอ้บ่าวหยิบครีมให้พี่หน่อยนี่ไม่เคยบอกใครนะเนี่ยนี่ข้างหน้า เป็นครีมเนี่ยผมใช้มาเป็นปีแล้วก็เราเป็นผู้ชาย
ครับ
ผมเป็นคนที่ว่าขี้เกียจทาอะไรเงี้ยก็ทาแค่ก่อนนอนมาร์กไว้ก่อนนอนเนี่ยเป็นครีม
ว่าเราไม่ค่อยมีเวลาเป็นดูแลตัวเอง
ครับ
ว่าเราซ้อมมวยมาเราเหนื่อยเราก็นอนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับนี่ก็เป็นครีมที่ผมใช้มาร์กหน้ามาหลายปีแล้ว
ชื่ออะไรนะครับ
ครีมโยสุครับก็ใครจะสั่งซื้อก็ add ไปที่ YOSU ครับ นี่โยสุ
กระปุกเท่าไหร่นะ
กระปุกประมาณ390กระปุก
ถ้าสมมุติว่าบอกว่ามาจากพี่กันพี่ตะวันฉายมีส่วนลดไหมครับ
ก็น่าจะมีน่าจะเขาให้เขาส่งฟรีแล้วกันครับ ส่งฟรีให้ก็390ก็ส่งฟรีกันนะ เผื่อเขาส่งฟรีให้นะบอกเขามาจากตะวันฉายให้เขาส่งฟรีให้
ก็หน้าตานี่เนียนปิ๊กเลยนะ
ได้เราต้องดูแลตัวเองครับไม่ได้เราเป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ต้องดูแลตัวเองครับเพราะเราเข้าสังคม
ผู้หญิงก็ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้
ใช่ได้นี่จริงมันของผู้หญิงนะเนี่ย
ใช่เหรอ
เอาหัวจงหัวมาใช้
อ๋อแต่ใช้แล้วโอ้โหหน้าตาเราเนียนปิ๊กเลยนะ
ครับ ครับนี่
อยากบอกอะไรกับเสี่ยแขกไหมที่เรามาอยู่ค่ายพีเคเนี่ย
ก็อยากจะบอกอยู่ครับ
บอกลูกพี่เราใช่ไหม
ครับก็ อยาก ขอบคุณลูกพี่เสี่ยแขกครับถ้าไม่มีลูกพี่มายื่นมือมาช่วยในวันนั้น
ในวันที่เราตัวเล็กถือกระเป๋ามาอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ไม่มีตะวันฉาย ในวันนี้ครับทุกวันนี้ผมมีทุกอย่างได้เพราะลูกพี่ยื่นมือมาช่วยผมครับ ขอบคุณลูกพี่มากๆครับ
ครับผม เพราะลูกพี่แกมีแต่ให้นะ
ให้อย่างเดียวครับ
มีแต่ให้ไม่เคยแบบ อะไรแล้วแกเป็นคนแบบว่าให้โอกาสคนด้วยนะ
ใช่ ใช่ครับ
พี่แม่งทำผิดไม่รู้กี่รอบแล้ว
อืม
แกให้โอกาสตลอดอ่ะ
อืม
ถือว่าแกสุดยอดแล้ว
พี่ทุกงานแล้วพี่อะ
<laughs>
<laughs> ทุกงาน ครับ
โอเคครับผม ก็คร่าวๆฟังประวัติคร่าวๆของตะวันฉายว่าความเป็นอยู่เป็นไงสมัยก่อนก็คนเรากว่าจะแบบถึงจุดสำเร็จมันก็ต้องมีความลำบากกันบ้างไม่ใช่ว่าคุณไม่ดูเขาตอนลำบากคุณไม่เห็นเขาตอนสุขสบายคุณจะมา
อืม ใช่
ทำแบบว่ามาพูดใส่เขาพูดอะไรไม่ได้ คุณต้องดูว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นยอดมวย เขาต้องผ่านอะไรมาบ้างคือ บางทีบ้านก็ไม่มีอยู่
ไม่มี
กินก็ใช่ไหม
หมูปิ้งทุกวันตอนเช้า
แล้วก็ เนี่ยที่มาอยู่ที่มีทุกวันเนี้ยก็เพราะว่า
ความพยายาม
ความพยายามของเรา
ครับ
แต่เรา มีความใฝ่ฝันอยากได้แล้วนะ
ใฝ่ฝันผมเหรอวันแชมป์วันแชมเปี้ยนชิพ
โอ้ย
นี่ตอนนี้แค่เริ่มต้นนี้แค่ฝันนะปลายทางผมคืออันดับหนึ่งของโลก
โอ้โห
อันนี้แค่ฝันไว้เฉย ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านะ
โอเค พี
ขอแค่สร้างเป้าหมายให้ตัวเอง
่เอากำลังใจช่วย
ครับก็สร้างเป้าหมายให้ตัวเองจะได้แบบกูซ้อมมวยเหนื่อยเพื่ออะไรวะจะได้คิดแบบกูเพื่อ ฝันของกูนะอะไรเงี้ยครับ
โอ้ย
ครับ
สุดยอดสุดยอดพี่ขนลุกเลยเนี่ย
ครับทำไมอ่ะ
นะหนาว
แอร์เย็น
โอเคครับคร่าวๆนะครับก็ คร่าวๆมาติดตาม ความเป็นมาของ ตะวันฉายหรือว่าจตุคามเพชรรุ่งเรือง แล้วก็มาดูคลิปหน้าเราจะไปติดตามนักมวยคนไหน ก็คอมเมนต์บอกเราได้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมกับตะวันฉาย ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ